สวัสดีนะครับ สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกทุกท่านนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับก็ จะพาชมบรรยากาศในช่วงเย็นๆในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ในวิดีโอนี้นะครับก็จะพาไปชมบรรยากาศภายในพื้นที่ของประตูท่าแพนะครับ ประตูท่าแพก็คือเป็นไฮไลท์ของพื้นที่แล้วก็เป็นแลนด์มาร์ค จุด จุดหลักๆเลยนะครับของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็คือใครมาท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็จะต้องมาเที่ยวแล้วก็มาถ่ายรูปกับป้ายประตูท่าแพนะครับ ตรงลานท่าแพนะครับ ก็ในส่วนของบรรยากาศในช่วงเย็นนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับนักท่องเที่ยวจะมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ตามชมกัน ได้ในวิดีโอนะครับ ก็ณตอนนี้นะครับผมก็มาถึงที่ กาดหลวงนะครับ กาดหลวงก็คือเป็นตลาดที่แบบเก่าแก่ที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตรงฝั่งซ้ายมือนะครับก็คือจะเป็นแม่น้ำปิงนะครับ ส่วนทางขวามือนะครับ ก็จะเป็นกาดหลวงนี่แหละครับ แต่ว่าตรงขวามือที่ติดถนนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วคือจะขายในส่วนของ ดอกไม้นะครับ ก็ขับมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะ ตรงซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ โรงพักแม่ปิงนะครับ แล้วก็ ทางขวามือก็จะเป็นในส่วนของ ไปรษณีย์ไทยนะครับ ก็ช่วงเย็นๆนะครับ ช่วงเย็นๆก็คือรถไม่ก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ในวันนี้นะครับก็เป็นวันวันพฤหัสนะครับ ตอนนี้ก็หกโมงหกโมงแล้วนะครับ ก็คนก็ไม่ค่อยเยอะมากนะครับ ถือว่าไม่ใช่เป็นชั่วโมงเร่งด่วนนะครับ ก็คือไม่ใช่ชั่วโมงที่แบบช่วงทำงานนะครับ ในช่วงหก หกโมงกว่าๆนะครับ ก็คือว่า ระหว่างทางนะครับซ้ายขวาก็คือยังไม่ได้เปิดไฟนะครับจริงๆแล้วนะครับถ้าเป็นช่วงกลางคืนนะครับ ก็คือซ้ายขวานะครับก็จะมีไฟประดับอยู่นะครับแต่ว่าในในช่วงที่ผมมาก็คือว่า ยังเช้าอยู่นะครับก็คือไฟก็คือไฟข้างทางซ้ายขวานะครับที่เป็นไฟประดับอยู่นะครับก็คือยังไม่ได้เปิดนะครับตอนนี้นะครับก็เข้าสู่พื้นที่ของตัวเมืองแล้วนะครับ แต่ว่าเราอยู่ในคูเมืองด้านนอกนะครับไม่ใช่คูเมืองด้านในนะครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับก็คือว่ารถก็ไม่ค่อยเยอะมากนะครับส่วนหนึ่งนะครับก็คือว่าไม่มีในส่วนในส่วนของถนนคนเดินนะครับก็คือรถก็จะไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็นักท่องเที่ยวก็ถือว่ายังไม่เยอะมากนะครับ ก็อย่างที่ได้เห็นนะครับก็คือว่าบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับในพื้นที่ของตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ ก็ รถไม่เยอะนะครับ รถจะเยอะก็ช่วงมีเทศกาลนะครับหรือไม่ก็คือช่วงมีถนนคนเดินนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็เข้ามาถึงจุด ตรงประตูท่าแพนะครับหรือว่าลานท่าแพนะครับ ก็ระหว่างนี้นะครับก็เราก็จะหาที่จอดนะครับแล้วก็พาพาผู้ชมและผู้ติดตามได้ได้รับชมในส่วนของบรรยากาศนะครับ ในพื้นที่ของ แลนด์มาร์คนะครับของจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็คือตรงประตูท่าแพนี้นะครับ ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศใน แลนด์มาร์คเนาะของของ จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็คือใครมาท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่คือแลนด์มาร์คจุดจุดแรกนะครับที่แบบ ถ้าไม่ได้มาถ่ายรูปนะครับก็คือก็เหมือนกับว่าเรามาไม่ถึงนะครับก็คือ ลานท่าแพนะครับหรือว่าประตูท่าแพนะครับ ก็ตอนนี้ก็หกโมงกว่าๆแล้วนะครับก็พามาชมบรรยากาศในช่วงเย็นนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหนนะครับก็คือช่วงนี้ก็อยู่แต่ในในเชียงใหม่นะครับก็เลยไม่ได้ออกไปไหนก็ มาเก็บบรรยากาศเนาะมาเก็บบรรยากาศการท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนักท่องเที่ยวนะครับชาวไทยและชาวต่างชาติมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะครับในพื้นที่ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับณเวลานี้นะครับ ก็ช่วงผมมาหกโมงกว่าก็นักท่องเที่ยวก็แบบ ก็มาชิวๆมาถ่ายรูปกันนะครับ ก็ใครมาท่องเที่ยวที่เชียงใหม่ก็นะ ก็เนี่ยคือแลนด์แลนด์มาร์คของจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็คือ ประตูท่าแพนะครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะครับไป ก็ในเวลานี้นะครับก็ เอ่อณเวลานี้นะครับก็คือหกโมง หกโมงหกโมงสามสิบหกนาทีนะครับก็ บรรยากาศในช่วงเย็นเนาะก็อากาศดีกำลังดีนะครับ ตอนนี้เชียงใหม่ก็ฟ้าเปิดแล้วนะ มีเชียงใหม่ฟ้าเปิดแล้วนะครับในท้องฟ้าแจ่มใสนะ เออใครจะมาท่องเที่ยวเชียงใหม่ก็มาได้เลยนะครับ อากาศดีแล้วนะ เนี่ยครับ ก็ในพื้นที่นะครับก็จะมีในส่วนของการถ่ายรูปเนาะถ่ายรูปแนวนกพิราบเนาะ แนวนกพิราบที่แบบว่าที่ มาทำคอนเทนต์อะไรประมาณนี้นะครับ นี่บรรยากาศในช่วงเย็นๆนะครับ วันนี้เป็นวันเอ่อวันพฤหัสนะครับก็คือจะไม่มีถนนคนเดินนะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสในวันข้างหน้านะครับเดี๋ยวมาเก็บภาพบรรยากาศถนนคนเดินมาให้ผู้ชมและผู้ติดตามนะครับ ก็ในวันนี้ก็จะยังนะครับจะยังไม่มีถนนคนเดินนะครับ นี่ก็คือตรงประตูท่าแพนะครับ ก็ถ้าเป็นช่วงถนนคนเดินนั้นก็คือจะเป็น ถ้าเป็นช่วงถนนคนเดินก็จะเป็นอยู่ฝั่งนี้นะครับก็คือยาวไปเลยเนาะ แต่วันนี้ไม่มีถนนคนเดินเนาะ แค่มาชมบรรยากาศเฉยๆเนาะมาช่วงเย็นๆของ ประตูท่าแพนะ ก็ในวันธรรมดานะช่วงเย็นๆก็จะมีแม่มีแม่ค้าเนาะ หรือว่าขาย กระเป๋าหรือว่าชุดชนเผ่าอะไรประมาณนี้นะครับเป็นงานแฮนด์เมดเนาะมา มาขายอยู่ ก็สะดุ้ง อือฮึ โอ้ นี่ก็บรรยากาศในช่วงเย็นๆนะครับ อืม ตอกเส้น ก็ช่วงเย็นๆนะครับก็จะมาจริงๆแล้วนะครับถ้าจะมาในช่วงแบบ นกพิราบเยอะๆนะก็จะเป็นในช่วงช่วงเช้าๆนะครับเพราะว่านกพิราบหิวข้าวนะครับแต่ถ้าณเวลานี้ก็คือนกพิราบก็จะเหลือน้อยแล้วเนาะ แต่หลายๆจุดก็ยังมีเยอะอยู่นะมันก็คือเหมือน เนี่ย อืม ช่วงเย็นๆนักท่องเที่ยวก็จะไม่ไม่มากนะครับ ก็คืออีกจุดหนึ่งของเขาเรียกว่าอะไรทำคอนเทนต์เนาะผมว่าทำคอนเทนต์นะครับก็คือถ่ายรูปกับนกพิราบนะครับแต่ว่าผมคิดว่าทางเทศบาลคงไม่ไม่อนุญาตเนาะแต่ว่า ถ้าถ้าเทศกิจมาก็แยกย้ายนะครับ เนี่ยบรรยากาศช่วงเย็นๆ นี่ก็คือจะเป็นแลนด์มาร์คอีกจุดอีกครั้งหนึ่ง อีกจุดหนึ่งเนาะ บรรยากาศภายในพื้นที่ก็ประมาณนี้เนาะในส่วนของตรงลานประตูท่าแพนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นหอเรือคูเมืองนะครับ ก็คือคนที่มาท่องเที่ยวเชียงใหม่เนาะเขาก็จะมาถ่ายรูปแบบนี้แหละ มาถ่ายรูปกับนกพิราบ เราจะมีพี่ๆเนาะ โอ้นกพิราบเยอะมากเลยอะ ก็วิดีโอนี้เนาะก็มาพาชมบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับช่วงเย็นๆของประตูท่าแพนะครับแล้วก็มาชมบรรยากาศการทำ หรือว่าการทำคอนเทนต์เนาะหรือว่ามาถ่ายรูปกับนกพิราบเนาะ ลองชมบรรยากาศไปก่อนเนาะ ก็บรรยากาศในการถ่ายรูปเนาะแนวมีนกพิราบเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ
เออมันไม่กลัวนกเลยอย่างเงี้ยสวย เราไม่กลัวนกนะแต่เดี๋ยวเข้าใจไหมไม่กลัวนก
ในส่วนของค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่จะให้นะครับก็คือไม่ได้เรียก เท่าไหร่นะครับก็คือแล้วแต่จะให้นะที่ผมรู้มานะครับ ตามข้อมูลที่ผมรู้มา คือแล้วแต่เราจะให้นะ ก็เห็นก็หลักร้อยเหมือนกันนะให้มาแต่ละคนก็หลักร้อยเหมือนกันนะ แต่นกพิราบมันก็จะมีเป็นกลุ่มเล็กๆกันนะไม่ได้มีกลุ่มใหญ่มาก ก็บรรยากาศนะครับในพื้นที่ของท่าแพก็จะประมาณนี้นะครับ ช่วงเย็นๆถ้าไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะครับถ้าเป็นวันอาทิตย์ก็คือตรงนี้ก็คือคนจะเยอะนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงวันวันธรรมดาก็จะไม่จะไม่ค่อยมีคน มีก็มีไม่เยอะนะครับ ก็ถ้าเน้นถ่ายรูปก็มาท่องเที่ยวได้แบบสบายๆมาถ่ายรูปมาเลย ก็หลักๆนะครับก็คือถ้ามาก็คือต้องมาถ่ายรูปกับป้ายประตูท่าแพนะครับถ้ามาเหมือน ถ้าเราไม่ได้ถ่ายก็คือเหมือนแบบว่าเรามาไม่ถึงนะครับ ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์หรือถ้ามาวันอาทิตย์ก็แบบคิว ต่อคิวนะครับถ้ามาวันอาทิตย์ก็ต่อคิว เพราะคนจะมาถ่ายรูปกันเยอะ นะครับ นี่คือบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ อืม
รับเหรียญรับแรงเหรียญสองลูกบอกว่าเนี่ยโอ้โหเปิ้ลมาตั้งเวทีนี่อ่ะ ให้ขายตรงนั้นอ่ะ เมื่อวานนี้คนเยอะมากวานนี้ขายดีขนาดได้เท่าไหร่เกือบสี่หมื่นวะ
อืม
ขายดีมาก
ที่อยู่อ่ะ
แล้วก็มาสร้างหวัง มาเลเซีย อาทิตย์ที่อาทิตย์ก่อนเนี่ยขายโลละห้าร้อยหกร้อย
แล้วโอเวลที่ไหนมา
อย่างนั้น นั่งส่งไปรษณีย์มาอย่างเดียว บางทีก็ฝากรถ รถที่เพิ่นมาจากอุตรดิตถ์อ่ะ ฝากรถเดี๋ยววิ่งไปขนมาเองอ่ะ
อืม
เอารถมอเตอร์ไซค์จอดไหน
คน
ขายเครื่องปิ้งอย่างเดียว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ไทยกว่าอะไรเรียนแล้วก็เมาซางหวานเรียน
这个是猫山王还是泰国的？
หมดเธออันนี้
这个是泰国的，
อย่าใจกว่าเดี๋ยวจะขึ้นมาเลเซียกว่าละ
这个是猫山王。
เมาซางหวาน เฉียน นะ这个
猫山王是现开的吗？
ก็เนี่ยพาพาอะไรเนี่ยเนี่ย
啊，
ทิ้งใต้ทุนอ่ะ เดี๋ยวผู้เฉียนอ่ะ หวงหวงอ่ะเฉียน
那这个
白白印
稍稍
พูดเสียงดังแล้วสบายเบอร์ครับ
แล้วก็หวงหวงอ่ะเฉียนอ่ะ
觉得呢？还是那那就拿一下这个，这个，
อันนี้ผ่านอย่างมันเกณฑ์มาหน่อย
มูสังคิง
จัก
แล้วก็สีเท่าย่อมา ตายอยู่เป็นลูกค้าทุเรียน สนุกมาก ขายนี่ทุกวัน ว่างมาขายนี่ว่างก็มาเที่ยวนี่ <laughs> แต่ยุดวันอาทิตย์นะวันอาทิตย์หยุด
แล้วถ้าจะคิดว่าผมมาไล่อะ
เมื่อกี้ก็มาไล่อยู่ เราต้องจอดตรงนี้นะจอดตรงนั้นไล่หนีไม่ทันที่กี่มาจอดตรงนั้น ที่ก็ลงนี่ลงนี่เราดีไปเลยหนีไปก่อนเลย
มันจอดนี่เหรอครับ
<laughs> ไม่ต้องให้ถ่ายรูป ให้กี่ถ่ายรูปไปโดน ห้าร้อยนะรอบแรกอะ ได้เขาต้องไปหน้าหนาวเนาะ
แม่น อันนี้ล่าสุดไปกางเต็นท์นี่โอ้โห
พัดลมเอาอยู่
พัดลมพัดลมก็เสียนะ
<laughs>
ที่พัดลมไปแต่พัดลมมันเสีย
คุณพัดลมเอาอยู่ฮอน
เออผมนี่ อืมไปอยู่แถวตากนี่เราต้อง ไม่หมดอะ ก็ระหว่างนี้นะครับก็ เอ่อเจอเพื่อนนะครับ เพื่อนก็มาขายทุเรียนนะครับ ตรงลานท่าแพนะครับ ก็ใครผ่านไปผ่านมานะครับ ก็แวะอุดหนุนเพื่อนผมได้นะครับ ก็คือเพื่อนผมก็จะมาขายในช่วง วันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับ โดยประมาณนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์ก็คือ โดยเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ ก็คือคนจะเยอะมากเลยนะครับก็เลยจะ
นี่ไงรถสามกันรถอะไรพวกอะพวกนี้
ไม่ได้มาขายนะครับมาขายในช่วงวันธรรมดานะครับถ้าเพื่อนๆนะครับ
มีเทกัน ในสามกัน
ผู้ชมหรือผู้ติดตามนะครับที่ได้มา
ขายน้ำเงินไฟฟ้ากันหนึ่ง มัน ได้
เที่ยวที่เชียงใหม่นะครับ ตรงประตูท่าแพนะครับ ถ้าเป็นถ้ามาวันธรรมดานะครับ วันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับ ก็แวะมาอุดหนุนเพื่อนผมได้นะครับเป็นกันเองนะครับ
ในมีเพียว ลมนะ
มาสอบถามในเรื่องของ
ใส่ก็ลมแล้วอะไรมีขึ้นก็
พื้นที่หรือแหล่งท่องเที่ยวนะครับในเชียงใหม่นี้นะครับ
สามร้อยเก้า
ก็สอบถามเพื่อนผมได้เลยนะครับเพื่อนผมนี่คือเที่ยวบ่อยมากๆเลยนะครับ
หกร้อย
ในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่ของเชียงใหม่นี่คือเพื่อนเพื่อนผมน่าจะเคยไปหมดแล้วนะครับ มาสอบถามนะครับ มาหาข้อมูลการท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้นะครับ
เฉียวเฉียว
อืม นี่รสชาติมันเหมือนกันนะ
เหมือน อันนี้จะนิ่มๆ
จะอิ่มเปล่าวะ
ไม่อิ่มไม่ถึงอิ่มอิ่มได้ เอ็นที่สามร้อยซาวนะเมียน่ะ
อืม
สามร้อยสาว
เออมันนิดเดียวจริงๆเนาะ สามร้อยกว่าบาทนะ
不知道这边有没有餐厅？好像过了这里就不是古城了，只有这里。
ซื้ออยู่
นะครับ ใบนี้มันจะเป็นสี่สิบโอ้ยถ้าเป็นเรานะเราใช้สวิตช์แทนดีกว่าพี่
เอามามามาขายของสวิตมันขึ้นไม่ได้ไง
ก็ท้ายใส่ท้าย
ไม่ได้เมื่อกี้เทศกิจมามึงไม่เห็นแต่เมื่อกี้ไม่มาหรอกเมื่อกี้เขาไล่กันเนาะ เอออารมณ์นี้ นั่นอีน้องแล้วยูทูบเบอร์มานั่งนี่ตั้งกล้องที่เขามาถ่ายร้องเพลง คนดูเยอะมาก
ของเรานี่คนเอาไปวิวนะขึ้นยอดวิววิวตลอดแต่ของเราไม่ทำของตัวเอง คือมันยังไม่มีกระจายมันเจอปัญหาหลายๆอย่างแล้ววันนั้นมันจะไลฟ์ก็ มันยังไม่ยังไม่เต็มร้อยมันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอให้มีชงมีชุดมีอะไรดีก่อน
เนี่ย ขายเนี่ยขายน้อยๆนะเอาขายหน่อย
ขายว่า
เออทุเรียนเลยขายไปเลย ยูทูบไงโบราณหน้าแพงมีขายด้วย
มูลค่าอะไรมีขาย
อันนี้ขายโลโลเท่าไหร่
มีขาย โลสี่ร้อย
ทำไมอ๋อมันพันพิเศษ
โลละสี่ร้อย เล็กมากเท่ากำปั้นทุเรียนอ๋อ
ใช่ทางกำปั้นเนี่ยนะ
แต่รสชาติมันก็เหมือนปกติใช่ไหม
ไม่เหมือนอันนี้ไม่เหมือนครับหลงลับแลไม่เหมือน
อ๋อแล้วคืออ๋อทุเรียนรับแรง เคยได้ยิน เดี๋ยวไปเตรียมตัวละ
ตัวลำโพงมาลากมา นักร้อง
เดี๋ยว ไปไม่ขาดเลย
แล้วกินมันชิ้นฉัน
เข้าใจร้องเพลงนะอยากฟังขอได้นะจ๊ะ มีกำลังใจร้องเพลงให้
ก็นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ในวิดีโอนี้นะครับผมก็อยู่ถึงช่วงเวลาสองทุ่มนะครับสองทุ่มหน่อยๆนะครับบรรยากาศโดยรวมนะครับของพื้นที่ท่าแพนะครับก็ในวันนี้ก็คนไม่เยอะมากนะครับ ก็ใครจะมาท่องเที่ยวก็ถ้าเป็นวันธรรมดานะครับก็คือเราก็ชิลๆแบบนี้นะครับก็มาท่องเที่ยวแบบชิลๆแบบนี้นะครับก็ในส่วนของวิดีโอนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับแล้วไว้พบกันใหม่นะครับในวิดีโอหน้านะครับในวิดีโอหน้าก็คอยติดตามชมนะครับว่าผมจะพาไปท่องเที่ยวสถานท่องเที่ยวที่ไหนของเชียงใหม่นะครับแล้วไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ